กลับมาแล้วกับซีรีส์รีวิวลิปสติกใน 7-Eleven งวดนี้เจ๊มากับแบรนด์ เมย์เบลลีน ส่วนจะรอดหรือร่วงนั้นตามไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ วันนี้เจ๊จะพาทุกคนมารีวิวลิปสติกในเซเว่นซึ่งเจ๊นั้นห่างหายไปนานหลังจากย้ายบ้านมานะคะ ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วมารีวิวกันเลยไอ้ที่ซื้อมาตอนนี้มันจะถมฉันตายแล้วนะคะวันนี้เจ๊จะลองใช้ของ เมย์เบลลีน ตัวนี้ชื่อเต็มของเขาคือ Maybelline New York The Creamy Matte by Color Sensation นะคะจริงตัวนี้เนี่ย Maybelline เขาผลิตออกมา 20 สีด้วยกันนะคะแต่มี 4 โทนด้วยกันก็คือโทนชมพู นูด พีชแล้วก็แดงนะคะในเซเว่นเนี่ยมีขาย 4 สีก็คือ4สีนี้ก็คือมาทุกโทนเลยนะคะทั้งชมพูพีชนูดแดงถ้าเป็นแพ็กเกจก่อนซื้อเนี่ยมันจะเป็นมีปลอกหุ้มมาให้เห็นชัดเจนเลยว่าสีข้างในแท่งตัวนี้เป็นสีอะไรฉะนั้นก็จะง่ายสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยเทียบสีเพราะว่าปกติแล้วมันจะมีเบอร์แค่ตรงข้างล่างบางทีมันก็มองไม่ชัดอะเนาะแต่นี้เขามีมาให้แบบบนปลอกเลยค่ะ ถ้าเอาตัวปลอกออกมาซึบ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตัวปลอกมันเนี่ยจะเป็น พลาสติกนะคะแล้วก็ตัวแท่นมีตัวล็อกแน่นหนาคือ149 บาทอะไม่ได้ดูหรูหราหมาเห่าอะไรแต่ว่ามีความแน่นหนาอยู่ในความแพคเกจจิ้งของเขานะคะก็ถือว่าโอเคใช้ได้สมราคาเขานั่นแหละ เจ๊ลองปาดแล้วเนี่ยความรู้สึกของเจ๊เลยตอนที่ปาดก็คือมันนุ่มนะคะความนุ่มแบบนุ่มมากตัวลิปอะนุ่มมากแล้วก็เม็ดสีชัดทุกตัวค่ะแต่ว่าด้วยความที่ความเป็นลิป matte อะหลายคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยเจ๊มันจะแตกเป็นผงเป็นขุยไหมวะเจ๊ก็ลองทาดูทุกตัวนะไม่แตกอะไรเหมือนกับว่าความ matte ของเขานั้นจะเป็น soft matte อะมันไม่ได้แบบ matte จนแห้งเหมือนพลาสติก wrap ปากไปนะคะเนื้อยังบางเบามีความแบบสบายปากอยู่ส่วนความติดทนนะคะก็เจ๊ปาดลองปาดปุ๊บแล้วก็ลองแบบจุ๊บอย่างงี้ เนี่ยประมาณนี้ เห็นปะติดทนก็คือถ้าเกิดกินข้าวกินน้ำอะไรเงี้ยมันก็มีออกไปตามปกติของมันแต่ที่สำคัญก็คือเวลาทาทับหรือเติมอ่ะมันไม่มีความเป็นก้อนอันนี้เจ๊พอใจละกับ149 บาทนะคะส่วนสีแต่ละสีทาแล้วจะออกมาเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันได้เลยจ้า เป็นไงกันบ้างสีสีฉันว่ามีหลายคนโดนป้ายยาไปเต็มๆเลยแหละ <laughs> รีวิวนี้แต่ที่สุดของเจ๊ต้องแดงเพลิงค่ะปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะจ๊ะ <laughs> Siren in Scarlet นะคะ690ถ้าเกิดว่าใครชอบสีนี้เหมือนเจ๊แล้วก็ไปซื้อมาทาเนี่ยอย่าลืมมาทาอวดกันบ้างนะคะในโพสต์ในกลุ่มเมาส์มอยก็ได้แบบ690ทาออกมาได้เพจแค่ไหนอย่างเงี้ยและนี่คือรีวิวของ Maybelline Creamy Matte Lipstick Color Sensation นะคะ4สีด้วยกันที่มีขายใน 7-Eleven ค่ะก็สำหรับมาดามเม้าท์ให้10เต็ม10นะเพราะว่าราคาไม่แพงอะ149เนื้อดีนะคะแล้วสีแซ่บแล้วก็ความติดทนนานนั้นถึงแม้จะเป็นปานกลางแต่ว่า เจ๊ก็ไม่ได้หวังให้ลิปสติกใดๆมันแบบติดตั้งแต่เช้าจดเย็นทาครั้งเดียวนะมันไม่มีแก <laughs> มันต้องมีเติมแต่เติมแล้วไม่เป็นก้อนก็ถือว่าเป็นบุญแล้วแหละ <laughs> ฉะนั้นเจ๊ให้10เต็ม10สำหรับสีนี้ค่ะดีไปซื้อค่ะสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็น Product อะไรนะคะก็ติดตามชมกันได้ในช่อง BEAUTY MOUTHSY นะคะทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยค่ะวันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะบาย ไม่ติดด้วยเหรอสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคลิปของเจ๊ด้วยการ Subscribe กันบน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆกันเอาไว้หรือกดไลค์แฟนเพจและกดเห็นโพสต์ก่อนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกกิจกรรมเด้อค่ะเด้อ